คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศมหาอำนาจหลายแห่งถึงแห่กันซื้อ F สามสิบห้า แต่ประเทศไทยแม้จะมีข่าวลือหลายรอบว่าจะซื้อแต่ก็ไม่มีสักลำเดียว ทั้งที่เรามีกิฟเพนแล้วมี เอฟ สิบหก อยู่บ้าง เอฟ ห้า ที่อัปเกรดมา แต่ทำไม F สามสิบห้า เรายังไม่มี คลิปนี้ผมจะพาไปเจาะลึกว่าไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวที่คนเข้าใจ แต่มีทั้งการเมืองระหว่างประเทศ เทคโนโลยี ระบบพันธมิตร และความไว้วางใจในระดับโลกเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะนี่ไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องบิน แต่มันคือการเปิดประตูบ้านให้ชาติหนึ่งเข้ามารู้ทุกอย่างในกองทัพเรา และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ F สามสิบห้า เอ กับประเทศไทย ว่าทำไมเรายังไม่ได้ซื้อและติดตรงไหนกันแน่ F สามสิบห้า คืออะไร ทำไมโลกถึงแย่งกันซื้อ ก่อนจะไปถึงเรื่องของประเทศไทย ขอพาคุณไปรู้จักเจ้าเครื่องบินที่เป็นเป้าหมายของความอยากได้ของคนทั่วโลก F สามสิบห้า Lightning ทู คือนักล่าทางอากาศลำใหม่จากสหรัฐ สร้างโดยบริษัท Lockheed Martin เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุด มองไม่เห็นด้วยเรดาร์ บินได้เร็วกว่าเสียง เชื่อมต่อกับระบบรบดิจิทัล มีเวอร์ชั่นลงจอดแนวตั้ง บินเป็นฝูงก็ได้ บินเครื่องเดียวก็ได้ ครบเครื่องทุกอย่าง แล้วทำไมทั่วโลกถึงอยากได้ เพราะใครมี F สามสิบห้า จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของยุทธศาสตร์ภูมิภาคนั้นทันที ไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิสราเอล ออสเตรเลีย สิงคโปร์ แม้แต่ชาติเล็กๆอย่างฟินแลนด์ก็ยอมทุ่มงบซื้อมาแล้ว แต่พอหันกลับมาที่ประเทศไทย เรายังไม่สามารถนำมาใช้ได้แม้แต่ลำเดียว ทำไม ใช่เพราะเงินหรือเปล่า จริงแค่ครึ่งเดียว เพราะ F สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่คือระบบพันธมิตร เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นหลักสำคัญ F สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือระบบพันธมิตรทางทหารของสหรัฐ การที่คุณได้เครื่องบินลำนี้ ไม่ใช่แค่จ่ายเงินแล้วจบ แต่คุณจะต้องเปิดเผยข้อมูลทางทหารให้กับทางอเมริกาในระดับที่ลึกมาก เช่นอะไรบ้าง ต้องติดตั้งระบบเชื่อมต่อข้อมูลลับที่สหรัฐควบคุมอยู่ ต้องเปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศของตัวเองให้ตรวจสอบได้ ต้องยอมให้ข้อมูลการฝึก การรบ การเดินเครื่องบิน ถูกส่งไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์กลางที่สหรัฐดูแล หรือพูดง่ายๆคือสหรัฐต้องเชื่อใจว่าคุณคือพันธมิตรระดับสูงจริงๆ จึงจะยอมให้ F สามสิบห้า เข้ามาอยู่ในบ้านของเรา แล้วไทยล่ะ ประเทศไทยไม่ใช่สมาชิกนาโต้ ไม่ใช่พันธมิตรทางทหารอย่างเป็นทางการแบบญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ แม้เราจะเป็นพันธมิตรนอกนาโต้ของสหรัฐ ตั้งแต่ปี สองพันสาม แต่นั่นก็ยังไม่พอจะได้รับไฟเขียวสำหรับอาวุธขั้นสูงอย่าง F สามสิบห้า และที่สำคัญ ความไม่แน่นอนทางการเมืองไทย ปัจจัยที่อเมริกากังวล การเมืองไทยไม่เสถียรครับ มีรัฐประหารหลายครั้ง เปลี่ยนผู้นำบ่อย และบางยุคความสัมพันธ์กับจีนก็แน่นแฟ้นเกินไปสำหรับสหรัฐที่จะไว้ใจ ถ้าให้ F สามสิบห้า กับไทย ถ้าเกิดผู้นำใหม่เปลี่ยนนโยบาย เปิดข้อมูลให้อีกฝ่าย จะไม่เสียหายเหรอ สหรัฐกลัวแบบนั้นเลยครับ อีกเหตุผลหนึ่งคือ จีนคือปัจจัยแฝง เพราะ F สามสิบห้า เป็นเครื่องบินที่อ่อนไหวต่อการล้วงข้อมูลมาก ถ้าชาติใดเคยถูกมองว่าใกล้ชิดกับจีนมากเกินไป หรือมีข่าวว่าข้อมูลหลุดไปฝั่งตรงข้าม โอกาสได้รับ F สามสิบห้า จะลดลงทันที และเราต้องยอมรับว่าไทยก็เคยมีช่วงที่ซื้อเรือดำน้ำจีน ซ้อมรบกับจีน ตั้งฐานเรดาร์ใกล้สนามบินทหาร พูดแบบตรงๆก็คือ อเมริกายังไม่ไว้ใจเพียงพอที่จะยอมเปิดประตูให้ F สามสิบห้า เข้ามา อย่างไรก็ตาม ไทยเคยขอซื้อ F สามสิบห้า แล้ว แต่โดนเบรกนิ่มๆ ย้อนกลับไปช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพอากาศไทยภายใต้การนำของพลเอกนภาเดช ธูปะเตมีย์ เคยเสนอแผนจัดหา F สามสิบห้า เอ ต่อรัฐสภาไทยอย่างเป็นทางการ โดยขอจัดซื้อแบบค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจาก สอง ลำในงบประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท พร้อมคำชี้แจงว่าใช้เวลาในการฝึกฝนและปรับระบบก่อนจะขยายฝูงในอนาคต รัฐบาลในขณะนั้นเห็นชอบในหลักการ และมีการส่งเรื่องไปยังสหรัฐอเมริกาผ่านช่องทางทูต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อเมริกาตอบด้วยถ้อยคำสุภาพว่า ยังไม่อนุมัติให้ไทยซื้อ F สามสิบห้า ในเวลานี้ ด้วยเหตุผล สอง ประการ หนึ่ง ระบบการรักษาความปลอดภัยยังไม่พร้อม สอง ขาดความแน่นอนทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว พูดง่ายๆก็คือ เรายังไม่ไว้ใจคุณพอจะให้ F สามสิบห้า ไปใช้ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้กองทัพอากาศต้องหันกลับไปดู Gripen อี เอฟ ซึ่งแม้จะไม่ล้ำหน้าเท่า F สามสิบห้า แต่ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องบินรบยุค สี่จุดห้า บวกๆ ที่ทรงประสิทธิภาพสูง และอีกเหตุผล ข้อจำกัดด้านงบประมาณ อีกหนึ่งตัวแปรสำคัญ อย่าลืมว่า F สามสิบห้า ไม่ได้แพงแค่ค่าซื้อ แต่ค่าบำรุงรักษา และระบบสนับสนุน ก็บานปลายมาก ค่าบินต่อชั่วโมงเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ต้องมีช่างเทคนิคเฉพาะทาง ต้องตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงใหม่ ต้องเชื่อมต่อระบบข้อมูลเฉพาะของสหรัฐ พูดอีกอย่าง คุณไม่ได้แค่จ่ายเงินซื้อเครื่องบิน แต่ต้องเปลี่ยนทั้งระบบนิเวศของกองทัพอากาศเพื่อรองรับ F สามสิบห้า ด้วย สำหรับประเทศที่มีงบจำกัดอย่างประเทศไทย ถ้าซื้อ F สามสิบห้า จริงๆ อาจทำได้แค่ สองถึงสี่ ลำเท่านั้น ซึ่งไม่พอจะสร้างฝูงบินเชิงยุทธศาสตร์ได้ นั่นจึงทำให้คำถามใหญ่คือ ถ้าซื้อมาแค่ไม่กี่ลำ แล้วใช้งานไม่เต็มศักยภาพ มันจะคุ้มหรือไม่ ถ้าไทยอยากได้จริง ต้องทำยังไง คำถามสำคัญคือถ้าไทยอยากได้ F สามสิบห้า จริงๆ ต้องทำอะไรบ้าง คำตอบนั้นไม่ใช่แค่หาเงินอย่างเดียว แต่ต้องยกระดับทั้งระบบความมั่นคง การเมือง และความไว้ใจในระดับโลกด้วย สิ่งที่ไทยต้องทำให้ได้มีอยู่ สี่ ประการใหญ่ๆ หนึ่ง ยกระดับระบบความปลอดภัยไซเบอร์ และการจัดเก็บข้อมูลลับ เพราะ F สามสิบห้า เป็นเครื่องบินที่มีข้อมูลทางยุทธศาสตร์ระดับสูง ถ้าระบบของไทยไม่ปลอดภัยพอ กลัวจะโดนแฮ็กหรือข้อมูลหลุดรั่วไปให้ชาติคู่แข่งเช่นจีน สอง แสดงจุดยืนด้านพันธมิตรระยะยาวให้ชัดเจน สหรัฐต้องมั่นใจว่าไทยจะไม่เปลี่ยนขั้วไปเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามในอนาคต หรือมีรัฐบาลใหม่ที่เปลี่ยนทิศทางนโยบายจนส่งผลต่อยุทธศาสตร์ของอเมริกาในเอเชีย สาม รักษาเสถียรภาพการเมืองและความสัมพันธ์ต่อเนื่อง รัฐประหารบ่อยเท่ากับเสี่ยง เปลี่ยนผู้นำบ่อยเท่ากับยุทธศาสตร์ไม่ต่อเนื่อง ถ้าจะซื้อ F สามสิบห้า ต้องมีความเสถียรภาพและความชัดเจนทางนโยบายเป็นสิบปีขึ้นไป สี่ ค่อยๆเริ่มการฝึกใช้ระบบร่วมหรือเป็นพันธมิตรฝึกบินก่อน บางประเทศเริ่มต้นจากการส่งนักบินฝึกกับชาติที่ใช้ F สามสิบห้า ก่อน บางประเทศเลือกใช้แชร์กับพันธมิตร ถ้าไทยเดินทางแบบนี้ สหรัฐอาจเปิดทางให้ค่อยๆเข้าถึงระบบ แล้วทางเลือกอื่นล่ะ ถ้า F สามสิบห้า ไม่ได้จริงๆ ไทยควรทำอย่างไร ถ้า F สามสิบห้า ยังเอื้อมไม่ถึง ณ ตอนนี้เราก็ยังมีทางเลือกใกล้เคียงที่หลายประเทศใช้อย่างมีประสิทธิภาพ Gripen อี เอฟ สวีเดน มีความสามารถใกล้เคียง F สามสิบห้า แต่เปิดกว้างในการเชื่อมต่อ เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเอกราชในการควบคุมระบบ ราคาย่อมเยากว่าเยอะ แต่ก็ยังได้สเตลท์บางส่วน และระบบรบทันสมัย ลาฟา ฝรั่งเศส ได้รับความนิยมในหลายชาติ เช่น อินเดีย อียิปต์ อินโดนีเซีย ระบบเรดาร์ล้ำสมัย และเป็นมิตรกับประเทศที่ไม่อยากพึ่งพาสหรัฐเต็มตัว F สิบห้า อี เอ็กซ์ หรือ F สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เป็นรุ่นอัปเกรดขั้นสูงของอเมริกาที่ซื้อได้ง่ายกว่า F สามสิบห้า มีประสิทธิภาพสูงในการรบกลางอากาศ ใช้ซ้ำกับระบบที่ไทยมีอยู่ แล้วลดต้นทุนฝึกซ้อม สรุปทั้งหมด F สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือเรื่องความเชื่อใจ F สามสิบห้า คืออาวุธแห่งความไว้ใจ ไม่ใช่แค่ใครมีเงินก็ซื้อได้ แต่ต้องเป็นพันธมิตรที่มั่นคง เป็นมิตรที่ไว้ใจได้ และมีระบบรองรับเทคโนโลยีลับสุดยอด สุดท้ายนี้ หากในอนาคตประเทศไทยจะได้ F สามสิบห้า จริง นั่นแปลว่า เราจะต้องก้าวข้ามเรื่องงบ ก้าวข้ามเรื่องการเมือง และก้าวข้ามเรื่องความลังเล ระหว่างสองขั้วอำนาจของโลก เพราะการมี F สามสิบห้า ในฝูงบินไทย ไม่ใช่แค่เพิ่มพลังทางอากาศ แต่มันเป็นหมุดหมายสำคัญของอนาคตภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ F สามสิบห้า กับประเทศไทย ทำไมยังไม่ได้ซื้อ ติดตรงไหน หวังว่าพอเปิดภาพใหญ่ๆ ให้หลายคนได้มองลึกกว่าที่เคยได้ยินข่าวผ่านๆ หากคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ กดไลค์ แชร์ และติดตาม เพราะเรื่องของกองทัพไม่ใช่แค่เรื่องสงคราม